คุณแม่ยิ้มแก้มปริ สุดยอดลูกกตัญญูไบร์ทนรภัทรซื้อทองให้แม่ 1 กิโลเป็นของขวัญวันเกิด ช่วงนี้ฮอตและปังไม่ไหวแล้วสำหรับไบร์ทนรภัทรวิไลพันธ์พระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงของช่องวัน 31 ปัจจุบันอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น กลายเป็นขวัญใจของสาวๆหลายต่อหลายคน ต้องอิจฉาไปตามๆกัน ตอนนี้เขามีสาวข้างกายซะแล้ว ล่าสุดหนุ่มไบรท์ได้เปย์ของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ ด้วยทองคำหนัก 1 กิโลกรัม มีมูลค่าประมาณ 2 ล้านบาท โดยโพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่หนุ่มไบรท์เดินพาคุณแม่ไปดูทองคำท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าสุดยอดลูกกตัญญูจริงๆค่ะ